เอเมนนะคะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้เราได้มา อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะและตัวข้าพเจ้าได้ส่งโน้ตไปนะคะในกลุ่มพี่น้องสามารถดูได้นะคะเป็น สิ่งที่จะแบ่งปันในเช้าวันนี้นะคะค่ะ เช้าวันนี้นะคะอยากจะแบ่งปันพระคำพระเจ้าที่มีหัวข้อที่มีชื่อว่า ล้ำค่า ดังดวงใจนะคะ ล้ำค่าดังดวงใจช่วงนี้ยังเป็นเทศกาลยังอยู่ในเดือนแห่งความรักนะคะก็อยากจะแบ่งปันถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อบรรดาลูกๆของพระองค์จะมีโอกาสได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าให้ฟังนะคะ1ข้ออยู่ในอิสยาห์บทที่ 44 นะคะข้อ 2 ฉบับ TNCV นะคะได้กล่าวบอกว่า นี่คือพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงปั้นเจ้าผู้ทรงสร้างเจ้าไว้ในครรภ์ ผู้จะทรงช่วยเหลือเจ้าตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลยยาโคบผู้รับใช้ของเรา เยชูรุนผู้ซึ่งเราเลือกสรรไว้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระวจนะตอนนี้นะคะเป็นพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือเป็นคำตรัสของผู้ที่รักเรานะคะแล้วก็อยากจะแบ่งปันในหัวข้อที่มีชื่อว่าล้ำค่าดังดวงใจนะคะโอ้ ชื่อแบบละครมากเลยนะ แต่เป็นความจริงนะคะพี่น้องเป็นความจริงนะคะวันนี้อยากถามพี่น้องค่ะพี่น้องรู้ไหมคะว่าพี่น้องเป็นคนที่มีคุณค่านะคะพี่น้องเป็นคนที่มีคุณค่า ไม่ใช่ค่าน้ำค่าไฟนะคะแต่เป็นคนที่มีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า ตอนก่อนที่เราจะมารู้จักพระเจ้าเนี่ย หรือว่าในปัจจุบันเนี่ยบางคนรู้จักพระเจ้าเนี่ยบางครั้งเราอาจจะเคยมีความคิดว่าเราไม่มีคุณค่าหรือว่าเราอาจจะไม่เก่งเท่าบางคน หรือว่าบางครั้งเนี่ยเมื่อเราทำผิดเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้คู่ควรกับพระเจ้าใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนกับความโต้แย้งที่อยู่ในใจเราแต่ว่าความจริงของพระเจ้าที่บอกกับเราก็คือไม่ว่าเราจะคิดกับตัวเราเองอย่างไรนะคะไม่ว่าคนอื่นจะมองเราแบบไหน หรือว่าไม่ว่าโลกนี้นะคะจะกำหนดบรรทัดฐานในชีวิตของเราไว้อย่างไรแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะและก็เป็นสิ่งที่เป็นความจริงก็คือสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถลดคุณค่าของเราไปได้เลย พี่น้องรู้ไหมคะว่าคุณค่าของเราแต่ละคนมาจากไหน ให้พี่น้องลองตอบตัวเองนะคะ คุณค่าของเรามาจากไหน คุณค่าของเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสีผิวของเราใช่ไหมคะสีผิวของเราไม่เหมือนกัน เข้มบ้างสว่างบ้างแต่คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่สีผิว คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่เชื้อชาตินะคะคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะ เราทุกคนในที่นี้นะคะในฝ่ายกายภาพเราอาจจะมีความแตกต่างกันแต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่วัดคุณค่าของเรา คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่อาชีพการงานหรือการศึกษาแน่นอนว่าเราต้องทำเรียกว่าแสวงหาพระเจ้าทำงานตั้งใจเรียนและเรียนให้ดีที่สุดเมื่อเรามีโอกาสแต่ว่าแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสนั้นก็ไม่ได้ทำให้คุณค่าในชีวิตของเราลดลง คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าโลกนี้ประเมินเราอย่างไร แต่คุณค่าของเราขึ้นอยู่กับว่าพระเจ้ามองเราอย่างไรต่างหาก แต่พี่น้องรู้ไหมคะว่าพี่น้องเป็นคนที่มีคุณค่ามากเป็นคนที่มีเป็นเรียกว่าของล้ำค่ามากในสายตาของพระเจ้านะคะในการ ดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเมื่อเราเกิดขึ้นมาพี่น้อง ทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ความบังเอิญ นะคะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้เราบังเอิญเกิดมาหรือเปล่านะคะ บางคนพ่อคุณแม่บางท่านเนี่ย เราอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะว่า คือไม่ได้ตั้งใจหรือว่าลูกหลงอะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะในแผนการที่สูงกว่านั้นที่มนุษย์ทำก็คือพระเจ้าเป็นผู้ที่วางแผนการไว้แล้วพระองค์ประสงค์นะคะให้เราเกิดมาบนโลกนี้พระเจ้ารักเราและเลือกสรรเราดังนั้นวันนี้นะคะพระเจ้าเนี่ยรักเราสร้างเรามาแล้วก็อยากจะให้ชีวิตของเราเนี่ยทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในสดุดีบทที่138นะคะข้อ8นะคะช่วงต้นได้บอกว่า พระเจ้าจะทรงทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำหรับข้าพระองค์สำเร็จวันนี้พี่น้องรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่เกิดมาในโลกนี้ และเรามีคุณค่าอย่างมาก พระเจ้าทรงกำหนดรายละเอียดทุกอย่างในชีวิตของเราอะพี่น้องเราจะมาสำรวจตัวเราเองด้วยกันนะคะพี่น้องดูสีผิวของเรานะคะ สีผิวของเราดูตาของเรานะคะพี่น้องมีตาสีอะไรลองเช็คนะคะ บางคนมีตาสีดำบางคนมีตาสีน้ำตาลนะคะในที่นี้มีใครมีตาสีฟ้าไหมคะ นี่นะคะสีฟ้าก็จะอยู่โซนยุโรปเนาะนะคะตาสีฟ้านะคะผม เรามีผมที่มี บางคนมีผมตรงบางคนมีผมหยิกใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยมี เรียกว่าลักษณะทางกายภาพเนี่ยที่แตกต่างกันแต่ทั้งหมดก็มาจากพระเจ้าพระองค์เป็นผู้กำหนดให้เราและพระองค์ยังทรงกำหนด ความสามารถตามธรรมชาติให้กับเรานะคะความสามารถธรรมชาติเช่นอะไรบางคนโอ้ทำกับข้าวเก่งมากเลย
ลงมา
บางคนซ่อมรถเก่งมากนะคะ
เร็ว
บางคนชอบอ่านหนังสือบางคนร้องเพลงเก่งบางคนเป็นคนที่สอนคนอื่นได้บางคนเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆที่เรียกว่าช่วยเหลือผู้อื่นนะคะสิ่งเหล่านี้พระเจ้าทรงกำหนดมาและสิ่งที่สำคัญนะคะพระเจ้าเนี่ยรู้จักเราทั้งภายในและภายนอกดังนั้นวันนี้นะคะเราจะมาดูว่าตัวเราเนี่ยล้ำค่าอย่างไรมาดูความจริงนะคะอันที่หนึ่งมีอยู่3ข้อนะคะข้อหนึ่งก็คือพระเจ้าไม่เคยทำสิ่งใดโดยบังเอิญและพระองค์ไม่เคยทำผิดพลาดนะคะ
เอง
ในพระธรรมอิสยาห์ที่เราได้อ่านมาในอิสยาห์บทที่44ข้อ2บอกว่านี่คือพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงปั้นเจ้าผู้ทรงสร้างเจ้าไว้ในครรภ์พระเจ้าเป็นคนกำหนดเราไว้นะคะพระองค์มีเหตุผลสำหรับทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างต้นไม้ทุกต้นและก็สัตว์ทุกตัวพี่น้องดูรายละเอียด ตัวข้าพเจ้าชอบดูต้นไม้ดอกไม้นะคะแล้วก็จะชอบดูรายละเอียดมากๆเลย ว่า บางต้นนะคะพี่น้องเล็กมากดอกขนาดยังไม่ถึง1เซนติเมตรเลยแต่มันมีเกสรมีกลีบดอกมีรายละเอียดที่ดูแล้วทุกครั้งที่ดูสิ่งเหล่านี้รู้เลยว่าพระเจ้ารักเราจริงๆเพราะว่าพระองค์ไม่เคยทำสิ่งใดแบบไร้เหตุผลแล้วก็พระองค์ทำอย่างบรรจงอย่างเจาะจงดังนั้นวันนี้นะคะพี่น้องเราเนี่ยต้องเข้าใจว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าและพระเจ้าสร้างเรามาอย่างไม่บังเอิญและไม่เคยผิดพลาดวันนี้มนุษย์อาจจะทำผิดพลาดบ้างหรือบางครั้ง เราอาจจะมีคนที่เคยอาจจะพูดกับเราบางอย่างแล้วทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเราเองแต่จริงๆแล้วคำพูดที่เราควรยึดไว้ที่สุดก็คือคำพูดของพระเจ้านะคะวันนี้พระองค์ได้ทรงสร้างเราในเอเฟซัสบทที่1ข้อ4นะคะบอกว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างเรามานานก่อนที่พระองค์จะทรงวางรากฐานสร้างโลกพระองค์ทรงคิดถึงเราแล้วและพระองค์ก็ได้ทรงให้เราเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมความรักของพระองค์พี่น้องที่รักพระเจ้าทรงก่อนที่พระเจ้าจะสร้างโลกพระเจ้าก็สร้างตัวเราไว้ละไม่ใช่สร้างตัวเราขอโทษค่ะพระองค์มีความตั้งใจที่จะสร้างตัวเราไว้แล้วแล้วก็สร้างโลกเพื่อให้เราทั้งหลายได้มาอยู่ในที่นี้ใช่ไหมคะพระเจ้ารักเราและประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราพี่น้องในชีวิตของเรานะเมื่อเรามารู้จักพระเจ้าเนี่ยหลายครั้งเราอาจจะมองไปข้างหน้าเราไม่เห็นใช่ไหมคะเพราะว่าเรามีความจำกัดแต่พี่น้องรู้ไหมว่าเมื่อเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วพี่น้องลองย้อนกลับมาย้อนดูชีวิตพี่น้องค่อยๆดูตั้งแต่เราเป็นเด็ก นะคะจนกระทั่งวัยอนุบาลวัยประถมมัธยมพี่น้องจะเห็นเลยว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นแผนการของพระเจ้าเราไม่อาจจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าได้แต่เมื่อเรามองย้อนกลับมาเราจะเห็นแผนการของพระเจ้าที่ดีเลิศต่อชีวิตของเราจริงๆ ตัวข้าพเจ้าเนี่ยนะคะ เกิดมาในครอบครัวของที่ 80% เนี่ยเป็นครูนะคะแล้วก็เคยตั้งใจไว้ว่าตั้งแต่เด็กเลยนะคะคือเราเบื่อมากที่เราจะคือข้าพเจ้าไปโรงเรียนกับญาติพี่น้องตั้งแต่เด็กๆนะไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตั้งใจกับตัวเองว่าโอ้โตขึ้นมานะอาชีพสุดท้ายเราจะเป็นเลยคืออาชีพครูเพราะเราเบื่อมาก <laughs> เราอยู่แต่กับโรงเรียนอยู่กับกระดานอยู่กับสมุดหนังสือคือ มันเหมือนกับอิ่มตัวค่ะพี่น้องแบบไม่อยากเลยคือจะหนีไปไกลๆเลยไม่เป็นนะครูอะอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นครูนะคะ แต่พี่น้องที่รักในที่สุดนะคะ อาชีพแรกที่ข้าพเจ้าเป็นแล้วก็เป็นอาชีพที่อยู่ปัจจุบันก็คือเป็นครูนะ ก็คือเป็นครูนะคะทั้งในโรงเรียนข้างนอกแล้วก็ในคริสตจักรด้วย ก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อข้าพเจ้าได้มองย้อนกลับไปนะคะ ว่าจริงๆพระเจ้าเตรียมสภาพแวดล้อมเนี่ยให้เรามีความเข้าใจในบริบทของการเป็นครูตั้งแต่เราเด็กๆเลยว่าญาติพี่น้องของเราเป็นครูเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้างการดูแลเด็กการไปโรงเรียน วัฒนธรรมโรงเรียนองค์กรของโรงเรียนสิ่งเหล่านี้ก็เตรียมไว้นะคะเพื่อให้เรามีพื้นฐานแล้วเมื่อเรามาเป็นครูเนี่ยเราก็ปรับตัวแต่ว่าการปรับตัวเราก็จะง่ายขึ้นนะคะพี่น้องทั้งนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะไม่มีสิ่งใดบังเอิญพี่น้องในชีวิตของพี่น้องเนี่ย เมื่อพี่น้องได้อยู่ในทางของพระเจ้าและดำเนินไป พระองค์ไม่เคยทำสิ่งใดผิดพลาดนะคะเพียงแต่วันนี้เราอาจจะไม่รู้ทั้งหมด แต่ว่าพระเจ้าได้ปั้นเราไว้ในครรภ์ถ้าใครเป็นคุณแม่เนี่ยจะรู้ว่าอัศจรรย์มากๆเลยนะคะว่ามีเด็กหนึ่งคนหนึ่งชีวิตเนี่ยเกิดในท้องเรานะคะเกิดจากเซลล์สองเซลล์มารวมกันนะคะเซลล์ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ในที่สุดเนี่ยเด็กคนนี้โตในครรภ์ของเรามีชีวิตกินได้หายใจพูดได้และออกมานอกท้องของเราเนี่ยก็สามารถจะเจริญเติบโตได้เลียนแบบสิ่งที่เราสอนได้พี่น้องที่รักสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทำผิดพลาดนะคะดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าเราไม่ใช่ความบังเอิญของโลกนี้แต่เราคือความตั้งใจคือพระประสงค์ของพระเจ้าเมื่อมองตัวเราขอให้บอกว่าเราคือพระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้เกิดมาในโลกนี้นะคะอันที่สองนะคะ เราทุกคนถูกสร้างมาในฐานะที่พระเจ้าทรงรักเป็นพิเศษ เราทุกคนถูกสร้างขึ้นมาในฐานะที่พระเจ้าทรงรักเป็นพิเศษ และพี่น้องรู้ได้ยังไงว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้าทำทุกอย่างใช่ไหมคะให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราไม่ว่าจะเป็นการที่ส่งพระเยซูมาเกิดนะคะเพื่อเราตายเพื่อเราฟื้นเพื่อเราแต่ในชีวิตของเราในชีวิตประจำวันเนี่ยอยากให้พี่น้องนึกถึงสิ่งที่พระเจ้าดูแลพี่น้องในรายละเอียดบางคนนะคะแค่นึกว่าอยากทานอะไรเนี่ยโอ้ยังไม่ได้ทำอธิษฐานเลยพระเจ้าก็ตอบแล้วนะคะหรือบางคนพระเจ้าได้ทรงเตรียมสิ่งที่ท่านคิดไม่ถึงสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นการที่พระองค์กำลังบอกรักเราพี่น้องนึกถึงแต่ละวันตั้งแต่เช้ามาเนี่ยพระเจ้าจะมีวิธีการมาคุยกับเราแต่ละคนเพียงแต่ว่าเราจะเห็นหรือเปล่าถ้าเราสังเกตเราจะรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการจะบอกรักเราในทุกๆวันและเรียกว่าแทบจะทุกวินาทีด้วยซ้ำนะคะ วันนี้ความจริงนี้นะคะจะทำให้ตัวเราเนี่ยรู้ว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าแม้ว่าในโลกนี้จะไม่ได้ให้คุณค่าเราอย่างที่พระเจ้าให้แต่เมื่อความจริงนี้เป็นฐานก็คือพระเจ้าทรงรักเรานะคะใน1ยอห์นบทที่4ข้อ8นะคะบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ไม่ใช่พระเจ้า ทรงมีความรักแต่พระเจ้าทรงเป็นความรักความรักเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อแท้ของพระเจ้าจริงๆพระเจ้าไม่ได้เหงานะคะว่าโอ้จะต้องสร้างมนุษย์มาเพื่อให้พระองค์คลายเหงาเพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่บริบูรณ์และสมบูรณ์เกินกว่าที่มนุษย์อย่างเราจะเข้าใจแต่พระองค์ได้ทรงเลือกเรา รักเราแล้วก็เป็นคนที่สร้างเรานะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รับความรักของพระองค์นะคะ ในอิสยาห์นะคะบทที่46ข้อ3ถึง4บอกว่า พระเจ้าตรัสว่าผู้ซึ่งเราอุ้มมาตั้งแต่กำเนิดชูมาตั้งแต่ในครรภ์จนกระทั่งเจ้าแก่เราก็คือพระเจ้าเราก็คือพระองค์นั้นเราจะอุ้มเจ้าจนถึงเจ้าผมหงอกเราได้สร้างเราจะชูไว้เราจะอุ้มและเราจะช่วยให้รอดพี่น้องพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าดูแลเรามาตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์จนวันนี้เราผมงอกแล้วนะคะข้าพเจ้าก็งอกมีผมงอกแล้วนะ <laughs> ก็นึกถึงเมื่อเราได้อ่านพระคัมภีร์นะก็น้ำตาก็ไหลซาบซึ้งว่า คำสัญญานี้มีต่อเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวว่าไม่เพียงแต่การจุดเริ่มต้นแต่ว่าจุดปลายพระองค์ก็จะทรงดูแลเราพระเจ้าเปิดเผยนะคะพี่น้องในฐานะที่พระองค์ได้ทรงรักเราอย่างมากมายอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายส่งให้ในรายละเอียดนะคะเผื่อพี่น้องจดไม่ทัน ข้อ1เราเป็นผู้ที่ได้รับการไถ่ นะคะอยู่ในโคโลสีบทที่1ข้อ14อันนี้ตัวอย่างนะคะบางข้อที่พระคัมภีร์บันทึกไว้2เราเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าในยอห์นบทที่1ข้อ12ข้อ3นะคะเราเป็นสหายนะคะหรือเป็นเพื่อนขององค์พระเยซูคริสต์อยู่ในยอห์นบทที่15ข้อ15เราเป็นคนชอบธรรมแล้วในโรมบทที่5ข้อ1นะคะ เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่ใน เอเฟซัสบทที่2ข้อ20นะคะ เราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่นะคะ1โครินธ์บทที่5ข้อ17แล้วก็เราได้รับการแต่งตั้งนะคะเราแต่ละคนเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้ไปเกิดผลดีอยู่ในยอห์นบทที่15ข้อ16อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่พระเจ้าได้ทรงบอกว่า เราเป็นใครในพระองค์และฐานะนี้ได้มาด้วยความรักของพระเจ้าดังนั้นพี่น้องที่รักวันนี้โลกนี้อาจจะไม่ได้ให้คุณค่าเราแต่เมื่อเราได้อ่านความจริงได้รับความจริงเข้ามาในชีวิตเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ย มีคุณค่าและมีความมั่นคงเวลามีอะไรมากระทบเราเนี่ยค่ะมันก็จะกระทบเราได้น้อยนะคะโอเค แล้วก็ในความจริงนี้นะคะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจนะคะแล้วก็3สุดท้ายนะคะพระเจ้าเห็นศักยภาพของเราที่เราจะไปเกิดผล พี่น้องที่รักเมล็ดพันธุ์แต่ละเมล็ดพันธุ์เนี่ยมีชีวิตแล้วก็มีคุณค่าที่แตกต่างกันไปนะคะเราแต่ละคนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกทรงสร้างเรามีบุคลิกภาพที่จะแตกต่างกัน แต่ว่าทั้งหมดนะคะก็คือถูกกำหนดเพื่อเราจะไปเกิดผลในแบบของเรานะคะพี่น้องถ้าเราปลูกมะม่วงแน่นอนเราจะไม่ได้กินทุเรียนถ้าเราปลูกทุเรียนเราก็จะไม่ได้กินมะม่วงใช่ไหมคะ เราแต่ละคนถูกปลูกไว้เราไม่เหมือนกันแล้วก็เทียบกันไม่ได้ด้วยวันนี้นะคะในโลกนี้มักจะชอบเปรียบเทียบใช่ไหมคะ แล้วก็บางทีทำให้ความมั่นคงของคนที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าเนี่ยเกิดขึ้น ตัวข้าพเจ้าตอนเป็นเด็กนะคะแบ่งปัน ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนตัวเล็กนะคะถ้าพูดแบบไม่สุภาพก็คงเป็นคนตัวเตี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ตอนเด็กๆก็จะกลมๆหน่อยนะคะเพื่อนเนี่ยมีเพื่อนคนนึงเป็นเพื่อนผู้ชายนะคะเวลาเป็นเพื่อนข้างบ้าน เวลาเขาเจอข้าพเจ้าเนี่ยเขาก็จะมายืนมองนะคะพูดกับข้าพเจ้าเกือบทุกวันเลยเวลาเราขึ้นรถไปโรงเรียน แล้วก็บอกกับข้าพเจ้าว่าแบบ ทำไมตัวเตี้ยจังคือเป็นคำถามแต่ก็คือว่าเรานั่นแหละ แล้วก็บอกเนี่ยจมูกก็บานด้วยนะคะคือตัวแบบตอนเด็กๆมันอ้วนก็แบบจมูกก็จะบานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยจมูกก็บานแล้วก็คือบรรยายแต่ละส่วนในตัวเราไม่มีอะไรดีเลยพี่น้องไม่มีอะไรดีเลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะ ถ้าเกิดไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วก็เรียนหนังสือดีเนี่ยโอ้ ชีวิตเนี่ยก็ไม่มีอะไรดีละนะคะอันนี้เด็กนะคะพี่น้องเด็กคุยกันนะเด็กประถมนะ ข้าพเจ้าจำได้เลยว่าคำพูดของเขาเนี่ย ทำให้ข้าพเจ้าแบบแย่มากนะคะแล้วเวลาไปไหนเนี่ยก็จะไม่ค่อยกล้าเจอหน้าคนจะแบบเดินกลายเป็นคนบุคลิกภาพไม่ดีไปเลยค่ะเพราะว่า เราไม่อยากให้ใครเห็นเราเราไม่อยากให้ใครเห็นจมูกของเรา เราไม่อยากให้ใครว่าเราตัวเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่ฝังไปเลยนะพี่น้องแล้วก็ทำให้ตัวเราแบบไม่เห็นคุณค่าตัวเองนี่แค่หนึ่งคนนะที่เป็นเพื่อนพูดกันแล้วจริงๆมันมีคำพูดอีกมากมายที่โลกนี้ให้กับเราเราก็เกิดการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ แต่เมื่อมาเชื่อพระเจ้านะคะพระเจ้าก็ปลดปล่อย และพระเจ้าให้ข้าพเจ้าได้เห็นว่าตัวข้าพเจ้ามีคุณค่ามากนะคะแล้วข้าพเจ้าก็ชอบด้วยตอนนี้ชอบตัวเองที่ตัวเล็กนะคะเพราะว่าเวลาเดินไปไหนนะคนอื่นเขาจะต้องก้มหัว ข้าพเจ้าก็ลอดไปแบบสบายๆเลยไม่ต้องก้มหัว คือรู้สึกว่าโอ้นี่เป็นสิทธิพิเศษของเรานะคะแบบตัวเล็กๆไปไหนมันก็กระทัดรัดดีนะคะจริงๆพี่น้องตัวสูงก็ดีนะคะแต่ตัวข้าพเจ้าเนี่ยมันมีการปลดปล่อยว่าใช่แล้วจริงๆเราแต่ละคนมีคุณค่าแล้วก็เราไม่เหมือนใครอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะ เหมือนเรื่องปันชิเนโรที่ข้าพเจ้าเคยแบ่งปันใช่ไหมว่า ผู้ที่สร้างเขาก็คือเอลีเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเลยดังนั้นวันนี้พี่น้องที่รัก พระเจ้าทรงเห็นศักยภาพของเราที่เราแต่ละคนเราจะไปเกิดผลนะคะวันนี้พี่น้องบอกตัวเองและอวยพรตัวเองได้เลยเพราะนั่นคือความจริง ไม่ใช่คือคำแค่เพียงแต่การหนุนน้ำใจแต่คือความจริงของพระเจ้าว่าพระเจ้ากำหนดให้เราไปเกิดผลนะคะทุกอย่างในชีวิตของเราเพื่อวัตถุประสงค์และให้เราเกิดผลมากดังนั้นวันนี้พี่น้องสุดท้ายสรุปนะคะก็คือขอให้เราเพลิดเพลินกับความรักของพระเจ้าในทุกช่วงเวลาของชีวิตชื่นชมตัวเรา ชื่นชมผู้อื่นที่อยู่รอบตัวเรา แล้วก็ท้าทายความคิดของเราให้ไปในทิศทางที่พระเจ้าบอกเราทุกวันพี่น้องไปอ่านว่าพระเจ้าพูดถึงอะไรเราบ้างแล้วก็ออกเสียงแล้วก็เชื่อตามนั้นข้าพเจ้าเชื่อว่าตัวเราจะมีความมั่นคงจากภายในมากเพราะเราเป็นคนที่มีคุณค่าจริงๆและเราก็จะประหลาดใจมากกว่านั้นเราจะทำให้ตัวเราเนี่ยค่ะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นเราเห็นคุณค่าผู้อื่นด้วยเมื่อเราเห็นคุณค่าตัวเราเองอย่างที่พระเจ้าเห็น และเราก็จะเกิดผลมากมายนะคะดังนั้นวันนี้อยากหนุนใจว่าเรานะคะ เป็นคนที่มีคุณค่าแล้วก็ล้ำค่าดังดวงใจของพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยทำสิ่งใดบังเอิญพระองค์ไม่เคยผิดพลาดในชีวิตของเราเราถูกสร้างขึ้นในฐานะที่พระเจ้าทรงรักและพระเจ้าทรงเห็นศักยภาพที่เราจะไปเกิดผลนะคะเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะในวันนี้ที่ ให้เราออกไปนะคะบอกกับผู้คนมากมายว่าพระเจ้ารักเขาเช่นเดียวกับที่เราเคยรับจากพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาในนามพระเยซูคริสต์เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเลือกสรรเราตั้งแต่ก่อนร่างสร้างโลกพระองค์ได้ทรงย้ำกับเราในพระคำของพระองค์ว่าพระองค์ได้ทรงดูแลเราตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์มารดาเราเติบโตขึ้นมาพระเจ้าจะอุ้มชูเราจนกระทั่งเราแก่พระองค์เจ้าจะกระทั่งเราไปอยู่กับพระองค์สิ่งเหล่านี้คือความจริงที่พระองค์ได้ทรงบอกเราและเราเป็นคนที่มีคุณค่าเราล้ำค่ายิ่งในสายพระเนตรของพระเจ้าขออวยพรพี่น้องทุกคนที่จะรับการปลดปล่อยด้วยความจริงของพระองค์จากคำโกหกของมารซาตานหรือจากค่านิยมโลกจากการเปรียบเทียบว่าเราอาจจะไม่ดีพอหรือว่าสิ่งต่างๆที่เรายังไม่สมบูรณ์แต่โดยความรักของพระเยซูคริสต์เราทั้งหลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแล้วในพระองค์และเรากำลังจะนำความจริงนำความรักนี้ไปสู่ผู้คนมากมายเขารู้ว่าเขาเป็นที่รักยิ่งของพระเจ้าขออวยพรให้พี่น้องเกิดผลมากทั้งในชีวิตส่วนตัวและในการรับใช้และในวันนี้ที่เราจะ ออกไปพระองค์เจ้าทำงานทำสิ่งดีต่างๆมากมายด้วยกำลังด้วยความสดใหม่ด้วยความสดชื่นที่มาจากพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ